สบายดีอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานครับมื้อนี้ผมลงพื้นที่นะครับ หาอยู่หากินคือเก่าครับหลังจากที่แล้วให้แล้วหน้าแล้วนะครับหลังจากที่แล้วจากเวียกงานการสร้างในบ้านแล้วก็ลงทงนะครับดกหญ้าเขาแน่นะครับผม มาเบิ่งเขางามแน่นะครับกำลังเขียวครับ อ่ะมองที่ดำแล้วไม่ไม่กะกำลังกำลังสีเขียวนะครับผม กะ มาใส่เบ็ดครับใส่เบ็ดยามกลางเว้น นะฮะ ใส่เบ็ดยามกลางเว้นครับพี่น้องครับ เกิดได้ใหญ่มากก็บ่เคยดอกแต่ว่าก็ มันบ่มีเวียกก็เลยลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่ กบรุ่นโปรตีนโปรมือเฮานี่ล่ะนะครับ เวลาย่างลงหน้านี่มันแตกโคบโคบลงจักสิเฮ็ดจังไดเอา บัดเทื่อได้ซุปใส่หน่อไม้ส้มครับต้มใส่หน่อไม้ส้มซุปนะฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะฮะว่าสิหมานบ่ผมก็ฮกก็สิเคยใส่นี่ล่ะนะครับ อ่ะก็จะมีขี้กระเดือนนะฮะอุปกรณ์นะครับขี้กระเดือนแล้วก็แนวใส่ ของฝรั่งของฝรั่ง เดี๋ยวกลับมา ในช่วง ต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเฮาสิหมานบ่นะครับผม ขอบคุณกับการรับชมนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนำนะครับไปพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ สิเป็นประมาณนี้ครับเบ็ด ขอบคุณพ่อศักดิ์เบ็ดพ่อศักดิ์ยืมพ่อศักดิ์มานะยืมพ่อศักดิ์มาครับ นี่คือขี้กระเดือน ขี้กระเดือนเฮา สิขุดมานะฮะ อ่ะ อุปกรณ์ <laughs> วิถีชีวิตการหาอยู่หากินครับวิถีไทยบ้านวิถีไทยอุบลนะครับ หมากเบ็ด ลองเบิง เคยใส่แต่ยามมื้อคืนแล้ว <laughs> ยามเว้นบ่เคยใส่ กบน้อยครับกบน้อยกบน้อย ไส้เดือนเขาจะเลือกเป็นไส้เดือนที่ ที่ตัวเป็นๆนะครับเขาจะได้ดิ้นนะฮะ <coughs> ลองเบิ่ง วิธีการเสียบเสียบทั้งหัวด้วยครับมันยังบ่ขาดเด้อ เสียบทั้งหัวครับเสียบทั้งหัว ไส้เดือนนะครับ จะให้มาใส่กันนะครับ เอาขาเอาเท้าลูบๆในจักหน่อยนึงนะครับผม เขาสิใส่ประมาณนี้นะครับขี้เดือนจะดิ้นครับพอกบมาเห็นเขาก็จะกินนะครับ อ่ะหลังจากที่เฮา <coughs> ใส่ไว้แล้วก็ลอง พักไว้สักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมายาม นะครับเดี๋ยวค่อยมายามนะฮะ บ่ทันได้หัวกระใส่ บายบายพุ่นละ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะ ว่าเฮาสิหมานบ่นะครับใส่เบ็ดกลางเว้นครับใส่เบ็ดกลางเว้น เดี๋ยวจะมาติดตามนะครับ บ้านเห็นลงมา อ่ะหลังจากใส่แล้วเฮาสิยามกลับนะครับผมลองเบิ่ง <laughs> กบมันตัวน้อยพี่น้องกบมันตัวน้อยนะครับผม เฮาสิหมานบ่นะครับอันนี้คือขั้นที่เฮาใส่ไว้ในคันแท้นะครับผม สิหมานบ่กบมันตัวน้อยครับยังตัวน้อยอยู่ เอา เอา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  เอาเอา อะ เอาไปต้มใส่น้ำมันส้มแล้วก็ซุปนะครับอืม หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว กบหน่อยสองสามตัว ตัวน้อยๆครับ เอาไปปน อ่า เอาไปปนเอาไปปน เรียบร้อยครับ อีกแต้มครับ เอา เรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งแต้ม
คือเวลาพ่อเฮ็ดปวกนี่ใจสู่สิขาด
<laughs>
เออให้เพิ่นใส่นั่นโอ้ยพอคุณยังไปถ่ายรูปอยู่
แต้มหนึ่ง กบหน่อยกบหน่อย เรียบร้อยนะครับกับการใส่เบ็ด ใส่เบ็ดยามกลางเว้น เบ็ดประมาณ สามสิบสี่สิบ หลังนะฮะใส่เบ็ดกลางเว้นขอบคุณพ่อศักดิ์ สลัก สลักบุญท่าน นะฮะให้ยืมเบ็ดมาใส่ครับ ใส่เบ็ดกลางเว้นผมกับเขาก็เคยใส่ กบหลายอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นกบน้อย กินไปจนหอนหมากเบ็ดแล้วก็มันก็หลุดนะครับมันแต่ว่าตัวใดถ้ากินไปหอนหมากเบ็ดหมากเบ็ดกอปากก็ได้นะครับแต่ว่าก็ ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ครับได้อยู่ บ่ขี้ลายดอก ได้พอกินอยู่ดอกครับซ้ำกิน ซ้ำกินซ้ำปนน่ะได้อยู่ครับ ซ้ำปน เห็นปะ ตัวซ้ำโปมือครับโปมือโปมือโปรตีนเท่านี้แหละนะครับผม ตัวซ้ำโปมือโปรตีนนี่แหละ กะรุ่นนี้รุ่นป่น <laughs> ขันต้มก็สิได้อยู่ดอกขันขันต้มก็สิได้อยู่รุ่นป่นนะฮะเป็นรุ่นป่นนะครับอีกจัก สิ้นเดือนพุ่นละนะครับจึงสิพ่อพ่อกิน แต่ว่าตอนนี้ก็กินได้อยู่นะฮะขอบคุณหลายๆครับวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของผู้บ่าวไทบ้านอีสานบ้านเฮานะครับผม ใส่เบ็ด <laughs> ใส่เบ็ดยามกลางเว้นนะฮะใส่เบ็ดกลางเว้น พอได้กินอยู่ครับพอได้กินอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้ YouTube ช่องพ่ออ่าครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานน้ำนี้นะครับเด้อครับ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ เมื่อ เดี๋ยวติดตาม อี พี หน้าคลิปหน้านะครับว่าเขาเสียหยังกินนะครับผม